สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการย้อมสีธรรมชาตินะคะ ซึ่งการย้อมสีธรรมชาติเนี่ยเป็นวิถีชีวิต เป็นภูมิปัญญาของแต่ละภาคแต่ละชุมชน ที่มีการถ่ายทอดสืบต่อมารุ่นต่อรุ่น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการย้อมสีธรรมชาติ ก็ยังมีการอนุรักษ์ไว้ในชุมชนแต่ละชุมชนในบางส่วนอยู่นะคะ ซึ่งสีธรรมชาติที่ได้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะได้จากพืชนะคะ ได้จากพืชไม่ว่าจะเป็นส่วนของดอก ส่วนของใบ ส่วนของเปลือก ส่วนของแก่น จริงๆในส่วนของผลก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้จากสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหรือว่าได้จากแร่ธาตุบางส่วนนะคะ การย้อมสีธรรมชาติที่มีการสืบสานกันมานะคะ ก็จะมีวัตถุที่ใช้ในการย้อมเนี่ยอยู่2ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็จะเป็นเส้นด้ายนะคะ เส้นด้ายบางชุมชนเนี่ยจะย้อมเส้นด้ายในลักษณะเป็นย้อมเส้นด้ายนะคะ หรือจะย้อมเรื่องของการมัดหมี่หรือมัดลายต่างๆนะคะ เมื่อเราได้เส้นด้ายที่มีสีตามความต้องการแล้ว ก็จะนำไปทอเป็นผ้าผืนนะคะ ในรูปแบบต่างๆ แล้วแต่วิถีชีวิตแล้วแต่การถ่ายทอดการสืบต่อของแต่ละชุมชนนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะใช้ในการย้อมผ้านะคะ ซึ่งการย้อมผ้าเนี่ยจะมีย้อมอยู่2ประเภท คือย้อมผ้าทั้งผืนเลยนะคะ หรือย้อมให้เกิดลายที่เรียกว่าผ้ามัดย้อมนะคะ ซึ่งในบทเรียนเนี่ยเราจะมาเรียนรู้เรื่องของผ้ามัดย้อมกันนะคะ ซึ่งวัสดุที่ใช้ในการทำผ้ามัดย้อมเนี่ยนะคะ หลักๆก็ต้องมีผ้านะคะ ผ้าที่ใช้ก็ต้องเป็นผ้าที่ได้จากเส้นใยธรรมชาตินะคะ วันนี้จะสาธิตเส้นใยธรรมชาติที่ได้จากฝ้ายนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสีนะคะ สีก็จะใช้ดอกใบ แก่นและเปลือกนะคะ วัสดุอื่นๆที่ใช้เพิ่มเติมอีกนะคะ วัสดุที่ทำให้เกิดลายนะคะ วัสดุที่ทำให้เกิดลายก็จะเป็นไม้รูปทรงต่างๆนะคะ แล้วก็ยางนะคะ อาจจะช่วยมัดกั้นสีนะคะทำให้เกิดลวดลายต่างๆนะคะ มีตาชั่ง มีถุงมือนะคะ และที่สำคัญก็คือที่กรองนะคะ ตอนที่เราต้มสีธรรมชาตินะคะ ก็ต้องมีกรองเพื่อไม่ให้มีเศษฝุ่นหรือเศษอะไรที่ในน้ำสีเนี่ยนะคะ เข้าไปทำให้ผ้าเราเนี่ย เกิดความไม่สวยงามหรือเกิดการเลอะขึ้นมานะคะ แล้วก็มีครีมนะคะ ครีมที่ใช้ในการหยิบผ้านะคะ ในขณะที่เราต้มเนี่ย วันเนี้ยเราจะเป็นการย้อมร้อนนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นการย้อมเย็นก็ตาม เราก็ไม่ควรให้มือเราเนี่ยสัมผัสไปกับผ้าโดยตรง ถึงแม้ว่าสารต่างๆที่เราบอกว่าเป็นสารปลอดภัยนะคะ ต้องมีการป้องกันอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสารปรับแต่งสีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนิมเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นจุนสี ไม่ว่าจะเป็นสารส้มนะคะ สำหรับขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อมนะคะจะมีหลักๆอยู่ด้วยกัน4ขั้นตอนนะคะในขั้นตอนแรกคือการทำความสะอาดผ้านะคะการทำความสะอาดผ้าเพราะว่าผ้าที่เราได้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ้าทอจากชุมชนหรือผ้าที่ได้จากโรงงานเนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนนะคะหรืออาจจะมีคราบสกปรกต่างๆเนี่ยติดอยู่ในเส้นใยของผ้านะคะถ้าเราไม่ทำความสะอาดเขาจะกั้นสีนะคะทำให้สีเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่เส้นใยได้นะคะการทำความสะอาดผ้าก็มีอยู่2วิธีด้วยกันนะคะอันแรกก็คือใช้โซดาแอชหรือใช้น้ำยาซักผ้าที่มีความเป็นกลางนะคะเช่นน้ำยาซักผ้าของเด็กเล็กๆนะคะในอัตราส่วนผ้า1กิโลต่อสารนะคะโซดาแอชหรือน้ำยาซักผ้าที่มีความเป็นกลางเนี่ย 1% นะคะในวันนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่1นะคะเรื่องของการทำความสะอาดผ้าหรือการเตรียมผ้าก่อนการทำผ้ามัดย้อมนะคะเพราะฉะนั้นผ้าที่เราชั่งมาแล้วนะคะ1กิโลกรัมนะคะนั้นผ้า1กิโลกรัมจะใช้โซดาแอชนะคะ10กรัม อันนี้เป็นสารละลายโซดาแอชนะคะเราก็ต้องชั่งให้ได้โซดาแอช10กรัมนะคะเวลาเราจะทำอะไรเกี่ยวกับสารต่างๆเนี่ยควรที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัยในขั้นต้นนะคะสวมถุงมือแล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะถึงแม้ว่าสารเหล่านี้จะเป็นสารที่ปลอดภัยเราก็ต้องป้องกันตัวเองอีกระดับหนึ่งด้วยค่ะตอนนี้เราก็ได้ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่แมสเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาทำการชั่งสารโซดาแอชกันนะคะซึ่งการชั่งสารโซดาแอชเนี่ยเนื่องจากผ้า1กิโลกรัมนะคะเราจะชั่งโซดาแอชที่10กรัมเพราะเราใช้ 1% ของน้ำหนักผ้านะคะ ตอนนี้เราก็ได้ โซดาแอชในน้ำหนัก10กรัมแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำนะคะผสมให้เขาละลายก่อนนะคะ เราจะคนให้ละลายก่อนนะคะก่อนที่จะผสมไปในน้ำในปริมาณที่เราต้องการนะคะ ซึ่งผ้าเรา1กิโลเนี่ยนะคะเราจะใช้น้ำอยู่ประมาณ5ลิตรนะคะในการแช่ นะคะ ตอนนี้ก็รอให้เขาละลายนิดนึงนะคะ การทำความสะอาดผ้านะคะเราไม่ได้แช่โซดาแอชเฉยๆนะคะเราจะใส่ผ้าแล้วก็ขยำด้วยโซดาแอชใช้ความร้อนนะคะช่วยให้การทำความสะอาดผ้าเนี่ยมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะตั้งเตานะคะรอให้เขาเดือดหลังจากเดือดเนี่ยประมาณ20นาทีนะคะเราจะนำผ้าขึ้นแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมผ้าค่ะ พอเรานำผ้านะคะที่แช่สารละลายโซดาแอชนะคะ 1% เนี่ยนะคะ มาต้มนะคะพอเดือดเนี่ยเราจะจับเวลาอีกประมาณ20นาทีตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาผ้าขึ้นแล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำสะอาดค่ะ